คุณลองคิดดูพวก inter fan เขาเชื่อว่าคุณรักผู้หญิงจริง ๆ เขาก็ทุ่มเทให้คุณทั้งบ้านคู่บ้านเดี่ยวทั้งเงินทั้งของแบรนด์เนม แต่มาวันหนึ่งคุณไปแต่งงานกับผู้ชายสิ่งที่เขาทำให้คุณมันเหมือนโดนหักหลังลองคิดเอาเองละกัน ประเด็นนี้นะอีฟขอมองเป็น2มุมแล้วกันเนาะหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเขาตั้งใจจงใจที่จะเสิร์ฟเรา input ข้อมูลให้เราน่ะเข้าใจผิดๆไปเลยว่าโอเคเขาคบกันอย่างนี้แบบว่าจงใจเจตนาเลยนะ อันนั้นก็เข้าใจได้ถ้าเกิดว่าเราจะ hurt จะแบบว่าโฮฮือถ้าเกิดว่าเขามาบอกทีหลังว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกจ้าทั้งหมดก็คือแบบว่าเป็นการ input ให้ข้อมูลเฉยๆไม่ได้เป็นจริงอ่ะนี่ hurt จริงนะคุณนาอันนี้หมายถึงว่านอกเหนือจากผลงานซีรีส์แล้วนะคือในซีรีส์ก็อันนี้ก็คือธรรมดามันเป็นซีรีส์ GL เนาะกรณี2คือเราอินเองนะเขาไม่ได้แบบว่าจงใจจะ input ข้อมูลให้เราเข้าใจผิดแต่เราดันไปอินข้างในซีรีส์แล้วออกมานอกจอแล้วเราไปเข้าใจว่าเขาชอบผู้หญิงด้วยอะไรด้วยไปถึงรสนิยมส่วนตัวของเขาปั๊บแล้วเราดันไปเปย์เขาเพราะรสนิยมของเขาอันนั้น อันนี้ก็ผิดที่เราแล้วนะที่เราแบบว่าไม่แยกแยะเองนะอันนี้นะส่วนเรื่องการเปย์เพราะเชื่อว่าเขารักผู้หญิงจริงๆก็เลยเปย์เนี่ยอันนี้ต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าเราเปย์ support เขาเนี่ยเพราะว่าเขาสร้างผลงานดีๆให้เราแล้วเราชื่นชอบแล้วเรามีความสุขเรา happy เราอยากจะ support หรือเปย์เพราะว่ารสนิยมส่วนตัวตรงนั้นของเขาต้องถามตัวเองให้ดีแล้วล่ะว่าเอาไงแน่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า inter fan น่ะเขาเปย์เพราะว่าเขาอาจจะชอบผลงานก็ได้หรืออาจจะเป็นจริงตามนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรอกว่าเจตนาเขาคืออะไรเนาะ การให้อะไรพวกนี้นะทุกคนอีฟว่ามันคือการให้โดยเสน่หาเนาะแล้วมันเป็นการให้แบบว่าให้ไปเลยให้ไปแล้วมันไม่ใช่ของเราแล้วอะมันให้ไปเลยเพราะฉะนั้นก่อนจะให้อะเราต้อง recheck ตัวเองดีๆเด้อเช็คตัวเองดีๆว่าเราให้เขาเพราะว่าเรา support ผลงานหรือว่าเรา support เพศสภาพเขานึกออกปะและอีกอย่างอะความรักความชอบอะแกต้องอย่าลืมคลิปที่แล้วด้วยคือความลื่นไหลทางเพศคุณนา sexual fluidity มันมีอยู่จริงแล้วคนเรามัน explore กันทั้งชีวิตแกจะไปแบบว่าคาดหวังว่าเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปอ่ะเฮ้ยตลอดไปมันไม่มีอยู่จริงไงความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเขาก็บอกอยู่ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก่อนจะให้อะไรทุ่มเทอะไรเยอะๆเช็คตัวเองก่อนว่าให้ไปแล้วให้เลยไหมเพราะของพวกนี้ มันให้แล้วมันต้องแบบ มันไปเลยมันไม่ใช่ของเราแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าให้แล้วคาดหวัง ถ้าให้แล้วจะรู้สึกผิดหวังจะรู้สึกโดนหักหลังอ่ะซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วถามตัวเองว่าถ้าให้แล้วจะรู้สึกว่าโดนหักหลังรู้สึกแย่รู้สึกอะไรทีหลังอ่ะ เอ้ยเราพร้อมจริงๆหรือเปล่าที่จะให้แล้วแบบให้เลยอ่ะเหมือนแม่ยกอะแกให้แล้วมันต้องแบบ มันให้ไปเลยเด้อมันแบบ เหมือนแม่ยกอะเข้าใจไหม เสพผลงานแล้วชอบตบรางวัลเนี่ยอย่างนั้น เสพผลงานแล้วชอบไม่ใช่แบบว่าเสพชีวิตส่วนตัว แล้วชอบไอ้เหี้ยแอบน่ากลัวอยู่ แต่เราต้องเช็คตัวเองให้ดี ต่อให้เขาเสิร์ฟจงใจเจตนายังไงเราก็ต้องคิดกลั่นกรองด้วยอีกทีหนึ่งไงคุณนะเพราะว่าตังเราไงใช่ไหมล่ะเนี่ยของแบรนด์เนมบ้านเงินทองอะไรเงี้ย ของเราไงคุณนะเพราะฉะนั้นจะจับจ่ายใช้อะไรก็ เชื่อว่าเขาก็ต้องคิดดีอยู่แล้วแหละคนที่ให้อ่ะเขาคงให้ด้วยใจอยู่แล้วคิดดีมาแล้วแหละเพราะฉะนั้นไม่งั้นเขาไม่ให้หรอกเนาะนึกออกไหม อ่ะนะนาน